สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางกันอีกครั้งแล้วนะคะ มารอบนี้เรามาค้างคืนกันที่บ้านพักอุทยานค่ะ เราเลือกพักบ้านพักเนินไทรเป็นบ้านพักแบบ3ห้องนอนนะคะสำหรับพักได้7คนค่ะ ตามไปดูกันได้เลยนะคะ บ้านพักเนินไทรเป็นบ้านพักหลังที่2นับจากหน้าทางเข้าอุทยานค่ะ หน้าบ้านจะมีต้นไทรตั้งอยู่ ก็เลยได้ชื่อว่าบ้านเนินไทรค่ะ ไปดูด้านบนกันนะคะ ลักษณะบ้านเนินไทรจะเป็นบ้านไม้2ชั้น ชั้นล่างเป็นที่เก็บของ ส่วนชั้นบนจะเป็นห้องพักนะคะ พอเปิดประตูเข้ามาด้านขวาจะเป็นห้องโถงกลางนะคะ มีทีวีตู้เย็นกระติกน้ำร้อนจานชามให้บริการค่ะ มองจากหน้าต่างออกไปบริเวณ ลานจอดรถจะอยู่ถัดจากถนนไปอีกนิดเดียวนะคะ
ในห้องนี้ก็จะมี2เตียง2เตียงนะครับ
ห้องนอนของบ้านนี้มี3ห้องนอนค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนี้เป็นห้องแรกนะคะ ห้องนี้จะมีชุดเตียงขนาดเล็ก3เตียงค่ะ พักได้3คน มีพัดลม2ตัว บนเตียงนะคะ นอกจากหมอนกับผ้าห่มแล้วก็ยังมีเตรียมผ้าเช็ดตัวไว้ให้ด้วยค่ะ หลังบ้านพักนะคะ จะติดกับเขาเลยแบบนี้ ประตูด้านซ้าย ตรงนี้นะคะจะเป็นประตูเข้าห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนี้จะมี2ประตู อีกด้านจะเปิดออกไปเป็นห้องโถงกลางได้ ฉะนั้นเวลาเข้าห้องน้ำอย่าลืมล็อกทั้ง2ด้านเลยนะคะ ในห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย ที่นี่พอเปิดประตูห้องน้ำอีกด้านก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางของบ้านแบบนี้ค่ะ ส่วนประตูนี้ก็คือห้องที่เราเข้าไปเมื่อกี้ ต่อไปมาดูห้องนี้ค่ะ เป็นห้องที่2 ถ้าเปิดจากประตูเข้ามาก็จะเป็นห้องแรกทางด้านซ้ายมือนะคะ
เป็นห้อง
ภายในห้องนี้จะมีเตียงเดี่ยวนอนได้ 2คน
นอนสองห้องน้ำ อันนี้จะเป็นเตียงเดี่ยว
โดยห้องนี้จะอยู่ติดฝั่งถนนนะคะ
ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งติดริมถนน
สามารถมองออกไปได้แบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็จะมีห้องน้ำ แล้วก็ประตูนี้มีห้องน้ำ มีกระจก นะ มีพัดลมให้ มีตู้เก็บของ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำ
มาดูห้องน้ำกันบ้างนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำในตัว โดยใช้ร่วมกับห้องฝั่งตรงข้ามค่ะ
ห้องน้ำก็ใช้กับห้องฝั่งตรงข้าม ซึ่งก็คือห้องที่ 3
พอเปิดประตูอีกบานหนึ่งก็จะเป็นห้องฝั่งตรง้ข้ามนะคะ
โอ
เป็นห้องที่
ห้องที่ 3
3 ห้องนี้จะมี2เตียงค่ะ
ห้องนี้มี2เตียง โอเค นี่ สรุปว่ามี 3 ห้อง
รวมแล้วบ้านพักเนินไทรที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางนี้จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง สามารถพักได้ 7 คนต่อหลังค่ะ หากสนใจจะมาพักสามารถเข้าไปจองห้องพักได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุทยานได้เลยนะคะ หากใครเข้าจองไม่เป็น สามารถเข้าไปดูคลิปตัวอย่างการจองบ้านพักอุทยานได้ในหน้าแรกของช่อง LolyDiary ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ